หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ มาคลิปนี้ถ่ายก่อนซีซั่นหนึ่งแต่ว่าลงน่าจะหลังซีซั่นหนึ่งเลยก็ Warzone มาพอดีนั่นแหละ ปีที่แล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับ Advanced Stat ไปใช่ปะว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อและหัวข้อย่อย มันทำอะไรได้บ้าง และสรรพคุณมันคืออะไรบ้าง ไหนๆ Black Ops เจ็ด มันก็ขึ้นภาคใหม่แล้ว เราก็ทำอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับ Advanced Stat คือถ้าเทียบจาก Black Ops หก อะแทบจะไม่ต่างอะไรกันเลย หัวข้อแต่ละหัวข้อก็เหมือนกัน แต่จำได้ว่าตอนที่ทำคลิป Advanced Stat ของ Black Ops หก อะสักพักหนึ่งมันมีบางหัวข้อย่อยเพิ่มมาใหม่เหมือนกัน แถม Black Ops เจ็ด มีบางอย่างที่เพิ่มมาด้วย คลิปนี้ก็เหมือนเป็นการ rerun Advanced Stat นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวคลิปอธิบายสรรพคุณ Perk Field Upgrade Wild Card เดี๋ยวก็ตามมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้คือเอาไปดูได้ทั้ง Multiplayer กับ Warzone ได้เลย เผื่อใครที่อาจจะงงๆว่าแต่ละหัวข้อมันเพิ่มอะไรบ้าง แล้วต้องแต่งยังไงมันถึงจะช่วยเรื่องนั้น อ่ะดูคลิปนี้น่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งเลย เริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลย Fire Power ก็จะเกี่ยวกับปืนตรงที่ Damage ระยะ ความเร็วในการยิง blah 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 แล้วก็จำนวนกระสุนอะไรอย่างนี้ เริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลย Damage Distribution บอก Damage ของปืนแล้วก็สัดส่วนของร่างกายว่าเรายิงตรงไหน Damage มันจะลดเท่า